นี่นี่คือตู้ลำโพงครับเนี่ย ไม้อัดเนี่ย ก็เหมือนชาวบ้านเขาเลย แต่ทำไมเสียงมันออกมา มือถือพังไปหลายเจ้าแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับต้องไปถามพวกยูทูบเบอร์ทุกคนว่ามีปัญหามากในการบันทึกเสียงของของหน่วยนี้ มันแรงครับแรงจริง เกินความคาดหมาย อันนี้เขาเขาลงมาข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยกับเขาหน่อยวันนี้
ครับ มีเมียกี่คนแล้วถามเลย
ไม่เกี่ยวกันครับ
พี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอม
หักเป็นแถว
คนละคนกันครับคนละคนกันไม่เกี่ยวกันครับ
ย้อนแสงถ่ายย้อนแสงก็ก็
อกหักเป็นแถวโอ้ไม่ใช่ไหมตอนนี้ต้องเพื่อนเจ้าสาวใช่ไหม
เออ ไม่เป็นไรหาใหม่หาใหม่เราไปทุกคืนอยู่แล้ว เนาะ
แต่งานนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลยครับ
อุตส่าห์เลี้ยงเบียร์ทุกคืนเลย
อย่าเสียใจ แพ้เป็นพระ
ชนะโอลานเนาะ
เออ โอ้ไงเนาะเคยจะโดนจอมุยหนูไงเนาะ เคยรัตนะเนาะ กระทั่งให้ตรองรถตัวเรียนตราจะจุปุบละแทรกเลย
อ๋อกระตุ้ม ตัวพอแต่ยุ่ม เออได้บัตร
ก็เตยจะนับนะ เออครับเลยวันนั้นเจอที่ ที่รัตนบุรีก็เจ้านี้แหละ
ไม่มีเงินใช้
แต่วันนี้ย้ายค่าย
ย้ายค่ายมาค่ายเดิม
ย้ายสำนัก <laughs> ดูลิ้นก็ต้องไม่ต้องบอกครับไม่ต้องอธิบาย <laughs> ใช้จนชิน <laughs> อะไรล่ะเตือนเลย นี่คนเล่นไฟวันนั้นครับนี่ ชอบไฟ เดี๋ยววันนี้จะให้เล่นจะให้โชว์ไฟอีก
อย่าให้มันโชว์เยอะเลยจะพังหมด
โอ้ไม่ได้เป็น step นั้นเป็น step แล้ว เขาปรับปรุงใหม่แล้ว
ไปร้านค้าเขาจะขยับมาแล้วก็โดนเจ้าภาพไล่เนาะ
คลิปผมที่บูกันแทนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เลย
น้องคลิปมามัดไทยกันเนาะมัดบานมุมหรอมัดดะดีสั่งซีใช่ในสั่งซีเบียกพือใช่ แล้วก็คลิปนู้นเข้าไปดูสองแสนแล้วนี่ครบวันนี้แหละ
เขาด่าว่าไง
ว่าเปิดทำไมเฮียอะไรแรงขนาดนี้
โน
เปิดให้ใครฟังว่า อ๋อผมผมแต่ผมไม่ได้ตอบสักคนนะผมปล่อยไว้กันแหละ
เปิดไม่ดังฮะว่าไม่ใช่นันทวัน
มีเจ้าหนึ่งผมก็บอกว่าเขาทำเพื่ออะไรเขาว่าเพื่องานเพื่อเงิน
บอกแฟนคลับมันมีปัญหาได้คือคนคนอคติคนมันอคติ
แต่เวียบเวียบเมียนแฟน นั่นแหละคน
หาแต่เรื่องติ ขนาดผมมาอยู่ผ้าพาล้อมบังหลังจอแล้วผ้าล้อมมันขาด โอ้ยยังโดนล้อเลยว่าไม่อาย
อืม
จอหนังขาดมันไม่รู้ว่าจอหนังหรือผ้าล้อมมันแยกไม่ออกเลย รีบติเกิน
ลงเสียงกลางฝั่งนี้ครับ วันนี้คุยกับทีมงานนันทวันพอของป่าของคอครับวันนี้ ใกล้เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาอารมณ์เสียครับเพราะว่าห่างเมียมาหลายวันแล้ว
ใครครับใครใคร
<laughs> ไม่ได้ระบุชื่อกันแล้วกัน
เนาะ
เออ คนบ้านบ้าน สายชนคนบ้านบ้าน
โทรศัพท์ผมโทรศัพท์มันเปลี่ยนเสียงได้
นี่ดูว่าถ้าไม่ไม่ดังได้ไงดูลำโพงอ่ะ
นี่ลำโพงครับนี่เอาไปโชว์คืนนี้ครับนี่ เปลี่ยนเลยมันขาดเหรอ
มันงานแรงไม่ได้ใส่ครับ
อ่า ที่เปลี่ยนชื่อช่องใหม่อ่ะมันยังขึ้นยาก
ใช่
ช่องผมอ่ะช่องใหม่ แต่ว่าคนตอบรับดีมากเกือบทันบองดำแล้วอ่ะ
แต่บองดำเขาไปแล้ว
โอ้บองดำก็จับเขาไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้เขาแทบจะเป็นดาราแล้ว เขาไม่ได้เครื่องเสียงด้วย
เออ
เขาเน้นเครื่องเสียงพี่ก็ไปเครื่องเสียงบ้างอะไรบ้าง
ไปแย่งเขาอ่ะ
เดี๋ยวผมประมาณเดือนมีนาเนี่ยแหละจะแต่งเมียเดี๋ยวผมจะลงเครื่องเสียงเดี๋ยวไปไปลงให้ด้วยเด้อ
ที่ไหนที่ไหน
ที่บ้านกูไง
ฮะ
บ้านกูตำบลเพราม
ตรงไหน
ไอ้ที่ทุ่งกุลาใหม่เนี่ยกำลังจะเปิดเนี่ยมีนาเนี่ย
อ๋อ
ทุ่งกุลาบ้านกูนะน้องตาเฮงเนี่ย อ๋อมันเด้งเลยเขาจะเปิดเร็วๆนี้ที่ท่อง
ตี มันได้ไปดอลตรอดู
อยู่เยื้องๆกระสังบุรีรัมย์อ่ะ
ไปไปยกไปหายไปไปยกไปหาย
วู้เขายังไม่จอดแล้วก็โดดถีบขาคู่เลย
เฮ้ยปากจานะ
พญานาคทะตุ้ยหรือทะทม
ตู้ พี่ปืดอ้อยมาเสอะไหม
<laughs> ประมาณกิโลลำโพงมวยนี่
เฮ้ยบอ
รีแต่ไอ้โรย
รู้รู้จะเนยเคลื่อนไหน
อ่ะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับนี่ใหญ่มาก ถ้าสาวๆหนักขนาดนี้ก็ไม่บ่น
นี่เอาติลินอยู่
รีบานเบอร์เบอร์กระมุมใช่ไหม
បាទ បោះព្រឹក បាន
มันทวนดิ
ว่ายทมเลยนั่นก็เอาได้
โอ้ก็อัดอยู่เนาะ
โอ้ก็น้ำเนี่ยลึกเธอกลุกลิกลุกลุกอ่านไม่เบิกเบิกเบิกกุยกุยปลปลปล
เมนเต้ เบียเมนเต้ มันมันถึงเวลาได้ก็ได้กันเบี้ยเมนเนี่ยเบอร์เต้
ไม่น่าขาดได้นะ
ទេ យ៉ា
เต้มันได้เจอไหนเบียยูยูนังได้มวย
ขยายแค่ประเดี๋ยวไม่กับลือจะเอาแล้ว
ไหนอาจจะอาจจะเจอแบบโอ้ใช้งานมาสองสามปีกว่าจะเจอขาตัวหนึ่งนะ มันก็สุดๆแล้วนะ
ครับมันทนมากตัวนี้
อาจจะยอนพวงโดะเจริญพอง
ดกเจริญนู้
ถ้าถ้าเปิดแค่สองสามดอก ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก พอเพิ่มโมซีดอกแบบ
เวียตั้งเวียตั้งคลัง
มีโลเจริญ อืม
อยากจะยึดที่รถลังพนมลังเนินนะผมเมียกระมุมโกะว่าพ่อฮอตอะไร
ได้แต่ยิงตัวเองขมมบุญเนี่ยจ้ะ
ว่าแต่จุยจุยจุย
วางแผนอย่างหน้าเนาะขมมบุญเนี่ยยิงตัวเองจ้ะ
เคยตาเครียดนะ
สู้สู้สู้
ได้อนุเมียประปวนประใบ
ไม่เนี่ย
แต่เนี่ย
อนุเมียน
แต่บ่เมียประปิ้ลเนี่ยพ่อเนี่ยมาไงมาเนี่ย
แต่ปวนกิมลอกลุ่มเนี่ยเนาะ
เนาะอาจารย์
หน่อย
อาลีរបស់ទៅដាំនោះហា
หน่อยอ่ะเมงเมงหน่อยสะเต็มเมียนใส่กอเปียละทุ่ม
เออบ่กรอได้พงเยอะร่างอย่างนี้ว่า
វាធ្វើ content មកយួរតាងនេះទៅ
ដេញអឺដេញពុនទេនេះអុយ
หน่วย
จัดฉาก
จัดฉาก
โลกมายาหน่อย
ครับ สมัยสอบไงต้องตามไปเตือนจ้ะได้ยังน่าเลย
น้องมุกรถดอกเลย
ได้ว่า
ซอจะ
แรงจึงว่าง
ซอจะน่าเมนเลย
ลองนตราวะ
โซ่จะได้จะโซ่จะได้
โซ่ที่เขาล็อกก่อน
โอ้ยน้ำเนี่ยคุยยองจึงเอาเลย
จะแต่ว่า
วันนี้จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนขาดดอกเดียวอ่ะวันนี้
ขาดดอกเดียวขาดหนึ่งดอก
ขาดหนึ่งดอกโอ้โหขึ้นเหยียบยังไม่ยุบเลยครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดาแข็งมาก มันเปื้อนหน่อย เกือบเกือบแตะหมื่นไหม
เกือบแปดพันกว่าบาท
ไปเล่นบ้านเราได้สี่ดอกก็คงพอแล้วเนาะสี่ดอกนี่เหลือเฟือเลย สี่ดอกก็อยากมีเมียใหม่แล้วเนี่ย <laughs> จะวัดพุทธไว้ดีเลย เบิกตรึมอย่าจ้องเส้นเลย <laughs> นี่ตู้ครับดูตู้ใกล้ๆเลยครับวันนี้ได้ดูใกล้ๆแต่ข้างในไม่ให้ดูครับเป็นสูตรลับเฉพาะ เจ้านี่ตีเองหมดเลยเนาะ ตีเองหมดเลย
สวัสดีครับบ้านบ้านแค่นั้นนะครับ
ครับผม
อยู่กับ
อยู่กับ หัวหน้าหน่วย ครับ คุ้มหลังจอครับคุ้มหลังจอ
นี่ก็ออกรายการกระบี่มือหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ที่ดอกลำโพงที่ใช้
ครับ แต่ทุกวันเขาจะคุมหลังจอมาดูได้เลยครับสองทุ่ม
ใครรู้จักครับ
เดี๋ยวเขาจะลอกคราบประมาณประมาณหกโมงกว่าเขาจะลอกคราบแล้ว
จะหลอกทันที
จะเป็นงูหรือเป็นสิงโตก็มาดูเอาเองเลย
ไปเลี้ยงวัวแล้วเห็นไหม
เออ
ไปไปเลี้ยงวัวแล้ว
นี่แหละเขาเป็นช่างไฟมือวางอันดับหนึ่งของ นันทวันนะครับ ก็ ไฟที่สวยๆอยู่บนจอก็ฝีมือคนนี้ กระบี่มือหนึ่ง
เขาจะเลื่อนขั้นแล้วเนี่ย เขาจะต่ออีกชั้นหนึ่ง
อ๋อจะต่ออีกเป็นแปดชั้น
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วดาว มันย้อนแสงนะครับขออนุญาตถ่าย
ครับ ก็คุยเล่นสนุกสนานประมาณนี้ครับร้อนมากตอนนี้ ครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ ครับ